เราก็จะมาต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะทางช่อง3ของเราเนี่ยนะคะก็จะทำบุญเนื่องในโอกาสครบรอบ
ค่ะ
47 ปีนะคะแต่ว่าวันเกิดจริงๆนี่คือวันที่ 26 มีนาคมนะคะตรงกับวันอาทิตย์ค่ะปีนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาดูว่า มี ดาราผู้จัด ท่านไหนเนี่ยนะคะที่ทำงานอยู่กับช่อง3เนี่ยมาเรียกว่าตั้งแต่ยุคแรกๆเลยเมื่อวาน่เนี่ยพี่ไก่วรายุฑใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช ค่ะ
ค่ะฝนก็ไปเซาะแซะไปดูปรากฏว่ามีคนที่ก่อนอีก
คือพี่ไก่เนี่ยว่ายาวนานแล้ว
ค่ะ
มีคนยาวนานกว่าพี่ไก่อีกค่ะ
อีก
ยาวนานกว่า
ใช่ให้มาร์คทาย
ค่ะ
ผมทายแน่นอนอาจิ๋มมยุรฉัตร
ถูกต้องค่ะ
ต้อง
แต่อีกคนหนึ่งที่ผมคิดว่าต้องติดโผด้วยคือแม่ก้อยทาริกาถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
โอเค
ค่ะรู้เฉลยก่อนแล้วนี่
สมควรแล้วที่อยู่ช่อง3มา2 ปี
ใช่ค่ะเราก็เลยได้ไปสัมภาษณ์ทั้งสองท่านมานะคะ
ค่ะ
ครับ
ถึงการทำงานในอดีตรวมถึงอาจิ๋มเนี่ยเป็นต้นฉบับของผู้จัดที่ดูแลเรื่องอาหารการกินของนักแสดงได้เยี่ยมยอดมากคนหนึ่งในช่อง3ค่ะไปชมกันเลยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
พูดถึงผู้จัดรุ่นบุกเบิกของช่อง 3 ชื่อของอาจิ๋มมยุรฉัตรแห่งค่ายเมเกอร์ต้องเป็นชื่อแรกๆที่ถูกพูดถึงด้วยเวลาเกือบ 40 ปีของการเป็นผู้จัดอาจิ๋มเริ่มตั้งแต่อายุเพียง 28 ปี ผลงานละครเรื่องแรกคือคนเริงเมืองนำแสดงโดยอูมวิยดา อาจิ๋มผลิตละครมาแล้วเกือบ 60 เรื่องล้วนแล้วแต่เป็นละครในความทรงจำของคนดูช่อง 3 อาจิ๋มยังเป็นผู้จัดที่สร้างผู้จัดด้วยกันเองและนักแสดงคุณภาพให้ช่อง 3 มาแล้วมากมาย
คุณนกจริยา คุณจักริดอมรัตน์คุณกันชัย คุณอุ้มศิริยากร
คือนอกจากสร้างนักแสดงมากฝีมือแล้วสร้างผู้จัด generation ต่อไปด้วย
เขาเก่งเองดีกว่า เราไม่อยากให้เขาโตอยู่แค่การเป็นนักแสดง แล้วก็ทุกคนถ้าพร้อมที่จะเป็นผู้จัดเนี่ยเราก็จะช่วยพาเข้ามาหา ช่อง3ก็มีคุณไก่วรายุฑกับคุณก้อยทาริกา มาช่วยกันทำ Maker Group Maker Y Maker K
เมเกอร์วาย เมเกอร์เจ
Maker J ก็ของคุณนกจริยา
แม่ก้อยทาริกาแห่งค่ายมาสเตอร์วันเป็นอีกคนที่เริ่มงานผู้จัดละครช่อง 3 กับอาจิ๋มมยุรฉัตรมีผลงานการเป็นผู้จัดละครเรื่องแรกคือเรื่องไฟอารมณ์เมื่อปี 2524
ไฟอารมณ์
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าพี่เขาก็บอกว่าอันนี้มาเอาเรามาแยกทำดูซิแล้วพี่เขาดูแลให้จ้ะพี่ก็ไปเอา พี่ตุ่มชลิตมาเป็นพระเอกแล้วตัวเองก็ save หน่อยนะเป็นนางเอกเอง
พูดได้ไหมคะว่าแม่ขาว่าถ้าไม่มีช่อง 3 ก็ไม่มีมาสเตอร์วันในวันนี้
มากกว่า 100% ช่อง3เป็นสถานที่ที่ทำให้เราเนี่ยเจริญเติบโตมาเราไม่มีวันนี้ ถ้าเผื่อช่อง3ไม่ให้โอกาส แล้วก็เราไม่มีพี่ๆที่ดูแล ไม่มีพี่จิ๋มไม่มีไก่ที่คอยประคองหรือเพื่อนๆ
อาจิ๋มกับแม่ก้อยยังเล่าถึงการทำงานละครในยุคแรก รวมถึงการที่อาจิ๋มเป็นต้นฉบับของผู้จัด ที่ขึ้นชื่อว่าดูแลเรื่องอาหารการกินของนักแสดงเป็นอย่างดี
ฉากก็คือสร้างในห้องส่ง ละครก็เป็นละครครึ่งชั่วโมง วันหนึ่งเราก็ถ่าย8 โมงเช้า ทุ่มหนึ่งเราก็เลิกแล้วค่ะได้2 ตอน สร้างฉากทุกฉากในห้องส่งนะไม่ใช่ว่าสร้างหน้าสถานีเหมือนเวลานี้นะคะสร้างในห้องส่งหมดทุกฉากฉากคลองมีเรือพายก็อยู่ในห้องส่ง
เราทำทุกอย่างเลยในกองก็ เสื้อผ้า prop ดูแลช่วยแต่งหน้าแต่งตัวจิ๋มก็เป็นผู้จัดเป็นทำกับข้าวมาเลี้ยงน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ขอเข้าไปก่อนนะเมื่อกี้ก็มี
เป็นจุดเด่น <laughs> จริงๆแล้วก็คือทุกคนมาทำงานให้เราค่ะทุกคนต้องทานข้าวทุกคนต้องอิ่มอิ่มก่อนแล้วจะมีพลัง เวลาที่เขามาทำงานให้เราเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะออกไปซื้อหาเองได้เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาชอบอะไรที่เรารู้ว่าเขาอยากทานหรือว่าอะไรที่ดีเรานำมาเสนอแล้วก็ให้เขาก่อน
โอ้โหพี่จิ๋มนะสุดๆทำให้เราเนี่ยติดนิสัยมาทุกวันนี้นะว่า กองถ่ายต้องอิ่มนะน้องงานเราถึงจะดีเนี่ยพี่เขาสอนมาคนก็จะถามว่ารักเรื่องไหนที่สุดรักทุกเรื่อง ค่ะเพราะว่าในสิ่งที่เป็นสุดยอดของเราในการที่อยากจะทำแล้วเราก็ทำด้วยแบบ สุดชีวิตอะ
ก็อยากให้เป็นแฟนช่อง3ไปตลอดนะคะทุกอย่างที่เรานำเสนอให้ท่านผู้ชมเราทำกันเต็มความสามารถทุกคนทุกผู้จัดทุกนักแสดงค่ะ
สายฝนชีช้างรายงาน
เห็นไหมคะ ส่งทอดมาถึงรุ่นลูก
รุ่นลูก
ครับ
ผู้จัดนั่งปอกผลไม้ให้นักแสดงแกะก้างปลาทูให้นัก
ค่ะ
อ
แสดง
เออ
า
ดูแลนักแสดงดีมาก
น่ารักมาก
ใช่ค่ะ
เป็นความผูกพันแบบครอบครัวของผู้จัดแล้วก็นักแสดงของบ้านช่อง3ของเรา
ค่ะ ค่ะแล้วก็เผื่อแผ่มาถึงพวกเราด้วยนะนักข่าว
ครับผม
ใช่
นะ ของอร่อยจริงๆ
เวลาเราไปกอง
เวลาไปกองอร่อยจริงๆนะ
กอง
สิ่งหนึ่งที่แบบเวลาเข้ากองแล้วประทับใจมากคือแบบโอ้ทำไมอาหารอร่อยแล้วเป็นความใส่ใจรายละเอียดแม้ว่า
ใช่
ใครจะไม่เห็นก็ตามนะแต่ว่าใส่ใจหมดอ่ะ
อาจิมบอกว่า ต้องไปดูว่าคนนี้ชอบอะไร
อืม
วันไหนคนนี้เข้าอาจจะได้เอาอันนี้มาให้
นี่ไงรายละเอียดที่เราใส่ใจนะคะ